ก็สวัสดี วันนี้เราอยู่กับเกมผี 9 บาทในโทรศัพท์ เราจะมาดูว่ารูปร่างผีเป็นยังไง ผีมีชื่อว่าผีตาดี ตาดีพร้อมเปล่า
พร้อมพร้อม
พร้อมใช่ไหม
ครับ
มึงไม่กลัวหรอกมึงอะ เดี๋ยวกูจะเอาไฟฉายฟาด แม่งบรรยากาศ มันก็น่าขนลุกกันนะ ไม่ออกมาวะ ฮะ
<laughs> ยังไม่โต
ผียังไม่โต
<laughs>
อยากเจอไม่อยากเจอ เราจัดการผียังไงวะเนี่ย ผีตาดีไม่มาทิ้งลูก ฮะ ผีตาดี มาทีผีตาดี
คุณรีบทำภารกิจเถอะก่อนที่คุณจะตาย
ก็เดี๋ยวเราจะมา หาที่แอบกัน พอดูแลเกมนี้ต้องแอบ ยังไงก็ต้องแอบก่อนเพราะมันกำลังจะมาแล้ว เฮ้ยมืด เฮ้ยอะไรวะ ผีอะก่อนไปไกลเลย ไอ้มึงใจเย็น เดิน
ผีตูดบิด
ผีตุ๊ด แม่งหากูเจอเลย โอ้โห เอาประตูเป็นแล้ววะ เฮ้ย อย่าเพิ่งทำกูเว้ยอย่าเพิ่งทำกู หายไปไหนวะ ผีหาย หายไปไหนวะ ฮะ อ๋อมันกลับไปดีเลยมันกลับไปดีเลย เมื่อกี้มันยังทำอะไรเราไม่ได้ ผีอะไรทุเรศจริงๆนะ แต่ตาต่อไปเอาจริงแล้วเมื่อกี้แค่วอร์มเครื่องเพื่อดูรูปร่างผี อยากรู้ว่าผีรูปร่างเป็นไง ผีก็จะมายัง
อีกนานรีบหาของ
รีบหาของไง มันให้เก็บอะไรวะเนี่ยทีวี เจอกุญแจแล้วอันหนึ่ง ผีอยู่ไหนวะ หากุญแจไม่เจอหรอ หากุญแจไม่เจอ ไอ้กูเจออะไรไม่รู้ว่าเป็นไฟฟอย สงสัยเคยมีคน สงสัยผีมันจะเห็นเราแล้วล่ะ แต่ผีตัวนี้ไม่ดุผีตัวนี้แค่ มาดูไงว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผีตัวนี้ใจดี เพราะฉะนั้นมันทำให้เกมของเรานั้นราบรื่นขึ้นเยอะ เราไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร <laughs> กูเล่นทำไมวะนะ <laughs> ขณะนี้เราหาผีไม่เจอ ผีมันจะโผล่มาเป็นแวบๆเท่านั้น ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ไหนวะ ผีขี้ อยากเจอผีตาดี อยากเจอผีจังเลยผีน่ารัก
ผีน่ารัก ผีน่ารักตัวนั้น
ผีน่ารัก โอ้โหห้องเก็บศพ ห้องเก็บศพ สยองมาก สยองที่สุด โอ้ยนี่มันไก่วะเนี่ย ไก่อบ น่าจะเป็นไก่อบ ไก่อบน้ำผึ้ง ไก่อบ น้ำผึ้ง การ์ด ต้องการการ์ดเลย ห้องแห่งความตาย โอ้ โอ้เหม็นสาบศพ โอ้มีด โอ้ กลิ่นมันไม่พึงประสงค์ โอ้การ์ดเจอการ์ดแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ไฟดูด โอ้ถ่านไฟฉาย โอ้ขวดเหล้า
แม่งเปิดประตูทุกบานเลย เขา
เปิดแม่งทั่ว เกมแล้วเนี่ย
ฮะ
ไปเจอมึงแล้วเออ อ้วนไปหน่อยนะดูยืนเนี่ยผีกระเทยไปเอ้ย ดูเดินดูเดิน เอ้ยมึงช่วยกูหาของเลยดิ ผี
อืม
ผีช่วยกูหาของเลย
ตาม
โอ้เอ้า แม่ง ผีตุ๊ดนี่เองว่าอะไร มันเดิน รีบ
เดินต้นบิด
เดินรีบๆขาตุ๊ดบิด โอ้ โอ้โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ยังไม่ตายยังไม่ตายมีโอกาสอยู่ ใส่ไปเปิดประตูบ้านโอ้โห ศพนี้ต้องพิสูจน์ ศพกูหรือเปล่าวะเมื่อกี้ โอ้โหดูจากร่องรอยแล้วน่าจะเป็นการฆาตกรรม
ผีมันไม่มีแขน
แต่ดูเหมือน ฆาตกรรมที่ว่านี่ไม่ใช่ผีตัวนั้นฆ่านะน่าจะผีตัวนั้นโดนฆ่า นี่คือศพของกัปตันฮุก
กัปตัน กัปตันได้แล้วอะ
ปีเตอร์แพน โอ้เลื่อยโอ้มีม้วนฟิล์มด้วย โอ้พยาบาลกล่องรักษา แต่ศพนี่เราสามารถทำอะไรได้บ้างวะ ไปดีกว่า โอ้ยโอ้ยตัวอะไรวะแม่ง อันนี้แม่งตกใจจริง แม่งรูปร่างเปลี่ยนเฮ้ยนี่แม่งเฮ้ยเข้าไว้ฮะ แม่งมุมทุเรศจริง เฮ้ย โอ้โหแม่ง เฮ้ย แม่ง แม่งเฮ้ย สยดสยองวะ
หยดสยอง
เอ้ยเฮ้ยดู เอ้ย เฮ้ยเขาไว้ แม่งเฮ้ย
วิ่งหนี
แม่งเฮ้ย เฮ้ย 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 แม่งเฮ้ย
โอ้ย
เข้ามาได้ปะ เดี๋ยววะ ไปยังวะ ไปยังวะ เสียไปแล้ว เฮ้ย แมวขวางไว้ไม่เข้า เข้าได้ปะ เข้าได้ปะ โอ้โหแม่งเอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มึงทำเป็นแมงมุมได้เลย แปลงร่างได้เว้ยคือคนเมื่อกี้ตกใจเกลียดกดเดี๋ยวเกลียดแมงมุมไง
โอ้โหคน นั่นคือการฆาตกรรม เขาโดนตัดหัวแล้วไปยัดแมงมุม
สงสัย
เห็นนะ
แม่งมันมา
อยู่ไหนวะ
ใจเฮ้ยแม่งเอ้ยวาย
ตัวอะไรวะ
ไอ้เวน เฮ้ยเฮ้ยติดแล้ววะ นี่ เฮ้ยแม่งเดินทะลุได้แม่งเอ้ย อุ้ย แม่งมันเดินตามกูอยู่นะ วิ่งแม่ง อยู่ตามกู นั่นแหละไอเวนจะตามกูมา ขอดูรูปร่างใกล้เลยได้ไหม แมงมุมไม่เอ้ยไม่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยไฟดับ ไปแวบเฮ้ย เฮ้ย แม่งเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว กูโดนแล้ววะ เฮ้ย กูไม่เห็นเลยเลย แม่งเอ้ยมืด
โดนกัด
กูไม่เห็นเลย
ขับวิ่ง
เฮ้ย มืดตึบเลยวะ ไปไหนไปได้เลยมองไม่เห็น เดี๋ยววะ เฮ้ย โดนอะไรวะเนี่ยแม่ง โดนอะไรมุตุย
โดนแมงมุมต่อย ต่อยตาย
แกเลย ก็จบกันแค่นี้ดีกว่ามั้ง ก็เดี๋ยว ยังไงก็ค่อยว่ากันใหม่ เกมนี้ก็โอเค9 บาทพอได้